ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ครูก็จะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการเล่นกีฬาแชร์บอลในขณะที่เราเป็นฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับนะคะ ก่อนอื่นต้อง ทบทวนก่อนเนาะ เรานะคะได้เรียนกันในเรื่องของกติกาแชร์บอลไปแล้วนะคะ แล้วก็ ครูให้คลิปวิดีโอเกี่ยวกับทักษะการส่งลูกนะคะในลักษณะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่งลูกเหนือศีรษะ ส่งลูกระดับอกใช่ไหมแล้วก็ส่งลูก หัวไหล่นะคะจากหัวไหล่ ก็ให้นักเรียนกลับไปทบทวนเอานะคะครูจะไม่ขอสอนนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการเล่นเป็นฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับ เพราะว่าในกีฬาแชร์บอลเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเป็นเล่นเป็นทีมถูกไหมเราเล่นคนเดียวไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะรู้ว่าการที่เล่นเป็นทีมเนี่ยถ้าเราจะต้องเป็นฝ่ายรุกเนี่ยเราจะควรจะทำยังไง แล้วก็ถ้าเราเป็นฝ่ายรับเราควรจะทำอย่างไรนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ วิธีการเล่นในขณะที่เป็นฝ่ายรุกนะคะ เมื่อเป็นฝ่ายรุกเนี่ยเราก็จะต้องรีบเคลื่อนที่นะคะ เพื่อหาที่ว่างนะคะ ทุกคนจะต้องหาที่ว่างให้กับตัวเองนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่เพื่อนเนี่ยจะได้ส่งบอลให้เราได้นะคะ แล้วก็เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ส่งบอลต่อให้กับเพื่อนในทีมเดียวกัน เพื่อไปทำแต้มนะคะในแดนของฝ่ายรุก ในแดนรุกนะคะ ในการรุกนะคะก็เราก็อาจจะจัดตำแหน่งให้เป็นรูปตัว M นะคะ ดูในภาพนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าไอ้2จุดนี้คืออะไรนะคะ ในกีฬาแชร์บอลนะคะเขาก็มีผู้เล่นทีมละ7คนใช่ไหมอ่ะอันนี้เป็นตัว M ไปแล้วนะคะ ในฝั่งที่เป็นแดนรุกนะคะ ตอนที่เราไปทำแต้มเนี่ยก็จะ ไปทำแต้ม5คนนะคะ เป็นรูปตัว M แบบนี้ อ่ะแล้วก็อีก2คนนะคะเขาก็จะอยู่แดนรับนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเวลาเรารุกเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายรับถูกไหมดังนั้น เราก็ต้องเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่เป็นฝ่ายรับนะคะ ก็จะมี2คนที่อยู่ด้านหลังคอยกันไว้นะคะ ไม่ให้เขามาทำแต้มในแดนของตนเองนั่นเองนะคะ ในการที่เรายืนเป็นตัว M เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงก็ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถรุก ในเขตที่เราจะไปยิงประตูได้ทั้ง ปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะคะเนี่ยเห็นไหม มี2คนนะคะช่วยกันทางปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวา สองคนนี้ก็จะส่งบอลให้เพื่อนนะคะสองคนนี้ก็จะทำประตูนะคะหรือว่าทำแต้มนั่นเอง อ่ะข้อควรปฏิบัติของการเป็นฝ่ายรุกนะคะคืออะไร นะคะมีอะไรบ้างก็หนึ่งเลยเวลาเล่นนะคะก็ต้องรุกให้เร็วนะคะทุกครั้งที่มีโอกาสเลยนะสองนะคะก็คือเมื่อไม่สามารถเล่นรุกเร็วได้เนี่ยเราก็ต้องเล่นตามแผนที่ได้ฝึกมาไม่เล่นนอกแผนนะคะ ฝึกมายังไงก็เล่นตามนั้นนะคะ การฝึก การฝึกก็เป็นการฝึกการส่งลูกนะคะ เราส่งลูกให้เพื่อนยังไงก็ ส่งเมื่อมีการแข่งขันก็ส่งลูกให้เพื่อนตามนั้นนะคะ3นะคะก็ส่งลูกบอลต่อให้เพื่อนร่วมทีมแบบง่ายๆเพื่อสะดวกต่อการรับแล้วก็ทำคะแนนนะคะไม่ส่งแบบพิสดารเนาะเพื่อนจะได้สามารถรับได้ง่ายนะคะการรับได้ง่ายก็สามารถทำ มันก็ส่งผลให้เราเนี่ยสามารถทำคะแนนได้ง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนรับยากเป็นไงลูกหลุดมือมันก็อาจจะไปอยู่บอลเนี่ยก็อาจจะไปอยู่กับฝั่งตรงข้ามได้นะคะมันก็จะเสียในเรื่องของการทำคะแนนของเราไปนะคะ4นะคะก็เลือกทางยิงประตูที่ถนัดนะคะการยิงประตูทุกครั้งควรต้องหวังผลอย่างน้อย 80% นะคะก็เราถนัดการยิงประตูฝั่งไหนไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะคะบางคนถนัดซ้ายก็ยิงทางที่ตนเองถนัดนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่ผลของการยิงประตูเนี่ยจะได้ มีประสิทธิภาพมากกว่า 80% เนาะ ถ้าเรายิงประตูฝั่งที่มันไม่ถนัดมันก็อาจจะทำให้ลูกเนี่ยไม่ลงห่วงไม่ลงตะกร้านะคะ มันก็ เสียแต้มไปเนาะ ข้อ5นะคะก็พยายามศึกษาคู่แข่งตั้งแต่เริ่มเล่นนะคะจะได้เข้าใจจุดอ่อนแล้วก็ทำการรุกทุกมุมเข้าสู่มุมที่เป็นจุดอ่อนนั้นนะคะ รู้เขารู้เราอะประมาณนั้นเนาะ ข้อ6นะคะก็ช่วยกันเล่นไม่ยืนเฉยๆเพื่อดูเพื่อนเล่นเนาะแล้วก็ต้องรู้จักช่วยเพื่อนแก้สถานการณ์นะคะบางคนโหลงไปเล่นทีมนี่คือแบบยืนเป็นไม้เลย ยืนเป็นไม้กระดานเลยไม่ได้นะคะเราจะต้อง วิ่งนะคะเพื่อหาที่ว่างนะคะเพื่อที่เพื่อนเนี่ยจะได้สามารถส่งลูกมาให้เราได้เราจะได้ช่วยเพื่อนทำคะแนนได้นะคะ แล้วก็ต้องรู้จักช่วยเพื่อนแก้สถานการณ์ยังไงบ้างสถานการณ์ไหนบ้างที่เราจะช่วยเพื่อนได้นะคะก็อย่างเช่นสถานการณ์ที่ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามาแย่งบอลเยอะๆหลายคนเลยแล้วเพื่อนเรายืนอยู่คนเดียว เราก็ควรที่จะไปช่วยเหลือเพื่อนนะคะเพื่อแก้สถานการณ์ อาจจะแบบ วิ่งไปช่วยกัน เพื่อนการคู่ต่อสู้นะคะหรือว่าช่วยในการ กำบังเนาะ หรือว่าช่วยในการแย่งบอลมาประมาณนี้นะคะในการช่วยเพื่อนแก้สถานการณ์ ข้อที่7นะคะก็ต้องมีสมาธิในการเล่นตลอดเวลานะไม่เล่นนอกแผนที่เคยฝึกซ้อมมานะคะ อันนี้ก็จำเป็นเลยเนาะการเล่นนะคะไม่ใช่ว่าเหม่อลอยแล้วค่อยไปเล่นนะก็ต้องมีสมาธินะคะในการเล่น ลูกเขาโยนลูกมาให้เราจะได้รับได้นะคะถ้าเรามัวแต่เหม่อลอยโยนมาโหโดนหัวปึ้งเลยสลบไป ก็ไม่ได้นะ ก็ต้องมีสมาธินะคะ พยายามมองลูกอยู่ตลอดเวลาเนาะ ไม่พยายามมากเกินไป เช่น คิดที่จะยิงประตูเพียงคนเดียวแล้วไม่ส่งลูกให้คนอื่น หรือว่าพยายามสกัดให้แน่นอนจนกลายเป็นฟาวล์โดยที่ไม่น่าฟาวล์ อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ เวลาที่เราเล่นนะคะ บางคนแบบโอ้โห ตั้งใจเล่นเกินอะแบบพยายามมากเลยเพราะ คือพยายามแข่งกับคู่ต่อสู้โดยที่แบบว่าไม่สนใจเพื่อนในทีมเลย อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ก็9นะคะ ก็ต้องจ้องมองทางผู้ไม่จ้องมองทางผู้ที่รับลูกมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้คู่แข่งเนี่ยสามารถดักทางส่งลูกบอลได้นะคะ บางคนโอ้โห เฮ้ยส่งสัญญาณให้เพื่อนแบบส่งแบบเห็นชัดเจนมากเลยอย่างเงี้ย ไอ้ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ดักทางได้ถูกไหมรู้แล้วว่าไอ้คนนี้มันจะส่งไปให้เพื่อนคนไหนอะไรเงี้ยเขาก็มาดักทางนะคะ แล้วก็ปัดลูกบอลก็เป็นผลเสียของทีมเรานะคะ ดังนั้นก็ไม่จ้องมองเพื่อนคนรับมากเกินไปนะคะ อาจจะแบบว่าแวบๆส่งซิกกันนิดเดียวพอ ในส่วนของ คนที่เป็นฝ่ายรับบ้าง เมื่อกี้เป็นฝ่ายรุกเนาะ ในการเป็นฝ่ายรับนะคะ วิธีการเล่นในขณะที่เป็นฝ่ายรับก็คือ เราอาจจะจัดตำแหน่งให้เป็นรูปตัว W นักเรียนเห็นไหม W เมื่อกี้เป็นตัว M ถูกไหมคะ เห็นคนตรงกลางไหมคะ เขาก็จะเปลี่ยนตำแหน่งจากเมื่อกี้เนาะที่แบบเป็นฝ่ายรับฝ่ายรุกนะคะ ก็จะกลายมาเป็นฝ่ายรับนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ กับเมื่อกี้นะคะ เพียงแค่เปลี่ยนทิศทางเนาะ แล้วก็ ในการที่จะ ยืนเป็นรูปตัว W นะคะ ข้อดีของมันนะคะ ก็คือเราสามารถ เปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายรุกเนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายรับได้โดยเร็วนะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะ ทำการลุกขึ้นมาได้นะคะ ก็คือสมมุติเรารับเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นลุกได้อย่างรวดเร็วนะคะ เนาะ แล้วก็ ข้อควรปฏิบัตินะคะ เมื่อเป็นฝ่ายรับ ในการที่เป็นฝ่ายรับนะคะ สิ่งที่ต้องปฏิบัติก็คือ 1. ต้องส่งเสียงบอกเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอนะคะ ให้ทุกคนช่วยเหลือกันสร้างความกดดันให้กับฝ่ายรุกนะคะ ส่งเสียงยังไงนะคะ ก็ส่งเสียงเรียกเนาะ เราก็อาจจะใช้เสียงเรียกในการส่งลูก หรือว่าส่งเสียงแบบว่าเพื่อความฮึกเหิมนะคะ เฮ้ยสู้ๆเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ยนู่นนี่นั่นก็เพื่อที่จะกดดัน คู่ต่อสู้ของเรานะคะ หรือว่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ 2นะคะก็ถ้าจะตัดแย่งลูกบอลจากฝ่ายรุกนะคะก็ต้องมั่นใจเต็มที่อย่าเสี่ยงโดยไม่จำเป็นนะคะ เวลาที่เราเป็นฝ่ายรับอะค่ะ เราก็อยากจะแย่งลูกบอลมานะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เปลี่ยนเป็นฝ่ายรุกใช่ไหมแต่ว่าในการที่เราจะไปตัดบอลแย่งจากฝ่ายรุกเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่า ในการที่เราจะเคลื่อนตัวไปเนี่ยมันเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราตัดบอลไม่ได้มันอาจจะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยทำคะแนนได้ง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูก่อนเนาะว่ามันเสี่ยงไหมนะคะก็อย่าเพิ่งรีบต้องมั่นใจก่อนนะคะ3นะคะถ้าเป็นการป้องกันแบบตัวต่อตัวถ้ามองกว้างๆไว้ อย่าหัน ก็คือต้องมองกว้างๆไว้นะคะอย่าหันหน้ามองดูแต่ลูกบอลอย่างเดียวนะคะจะต้องจับตาการเคลื่อนที่ของฝ่ายรุกด้วยนะคะ ในการเล่นนะคะถ้าเรามองแต่ลูกบอลนะคะเราก็จะไม่รู้เลยนะคะว่า คู่ต่อสู้หรือว่าฝ่ายรุกที่เขาจะมาทำแต้มในแดนเราเนี่ยเขาจะส่งลูกให้ใครถูกไหมมันก็เป็นการเสียโอกาสที่เราจะไปตัดบอลหรือว่าไปแย่งบอลมานะคะดังนั้นก็พยายามที่แบบ มองคู่ต่อสู้ด้วยว่าเขาจะเล่นยังไงนะคะไม่ใช่แค่มองบอลอย่างเดียว นะคะ4นะคะก็คือให้เท้านะคะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาไม่ปักหลักเท้าตายอยู่กับที่นะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรายืนเฉยๆนะคะคู่ต่อสู้โอ้โหหลบหลีกได้ง่ายอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเราเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะคะคู่ต่อสู้ก็จะ เขาก็จะลำบากและในการที่จะ เข้าไปเล่นหรือว่าทำแต้มนะคะ ข้อที่5นะคะก็จัดตำแหน่งให้อยู่ในจุดที่สามารถกั้นขวางเส้นทางคู่ต่อสู้หรือว่าคู่แข่งในขณะที่จะข้ามแดนมายิงประตูนะคะ ดูอย่างรูปตรงนี้นะคะเห็นไหมคนตรงกลางตรงนี้นะคะเป็นคนสำคัญเลยเหมือนกันนะคะที่จะคอยแย่งบอลนะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่งที่ ปัดบอลไม่ให้คู่แข่งของเรานะคะข้ามมา รุกในแดนเรานะคะ ข้อ6นะคะก็พยายามบังคับให้ผู้เล่นที่ครอบครองบอลนะคะยิงประตูจากระยะไกลนะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราให้เขายิงประตูจากระยะไกลใช่ไหมผลของการยิงประตูเนี่ยมันก็จะลดลงใช่ไหมประสิทธิภาพหรือว่าผลลัพธ์ของการยิงประตูมันจะลดลงแน่นอนเพราะว่า คงถ้าไม่เก่งจริงๆนะถ้าไม่เก่งจริงๆไม่มีใครแบบว่าโยนไกลๆแล้วได้แล้วก็ลงตะกร้าเลยถูกไหมอ่ะไม่งั้น โอ้โหให้นักเรียนลองไปทำก็ได้นะคะบางคน ยังไงอะก็คือ เวลาเรายิงใกล้ๆใช่ไหมมันก็ยิงง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าระยะมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยการยิงประตูมันก็ทำได้ยากนะคะดังนั้นเราก็จะต้องบังคับเขาให้แบบ ยิงประตูในระยะไกลนะคะเพื่อที่ผลมันจะได้ออกมาไม่ดีเนาะ แล้วเราก็จะสามารถปัดลูกบอลได้ด้วยนะคะ7นะคะสุดท้ายก็คือต้องป้องกันด้วยท่าทางเตรียมพร้อมนะคะพร้อมเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาคล้ายๆกับข้อ4เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ข้อ4คือเขาให้เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ปักหลักเท้าตายแต่ข้อ5ข้อ7นะคะมันจะใกล้เคียงกันก็คือเพิ่มในเรื่องของท่าทางการเตรียมพร้อมมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พร้อมที่จะปัดบอลตลอดเวลา ไม่ยืนอยู่เฉยๆเนาะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะ จบตรงนี้นะคะมีงานให้นักเรียนทำนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยสรุปความรู้ที่ได้รับให้ครบถ้วนนะคะทั้งการเป็นฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับในการเล่นกีฬาแชร์บอลก็คือเมื่อกี้มันมีวิธีการ ของการเล่นเป็นฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับนะคะก็ให้นักเรียน เขียนสรุปความรู้ที่ได้มาให้ลงในสมุดนะคะพร้อมกับเขียนชื่อชั้นนามสกุลให้เรียบร้อยเหมือนกับงานที่แล้วที่ครูได้เคยสั่งไปนะคะ ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออะไรสอบถามก็สอบถามมาส่วนตัวได้นะคะในไลน์ของครูโอเคค่ะคลิปนี้ อ่ะก่อนจบคลิปนิดนึงทบทวนเรื่องของงานนะคะ ในวันนี้เนี่ยครูก็จะมีงาน2งานนะคะก็คืองานนี้แล้วก็งานของ ในเรื่องของสรุปวิดีโอการยิงประตูนะคะ ส่วน งานครูสรุปตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะคะสรุปตั้งแต่ต้นงานของเราที่จะต้องส่งครูนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยส่งไม่เคยอะไรเลยนะเข้าไปทำแล้วก็ เอางานไปทำนะคะแล้วก็ส่งมาในกลุ่มนะคะหรือว่าส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะคะ อย่างแรกของรายวิชาพละศึกษาเกี่ยวกับกีฬาแชร์บอลนะคะก็คือเรื่องของประวัติและกติกาแชร์บอล งานที่1นะรายงานประวัติและกติกาแชร์บอล งานที่2สรุปความรู้จากวิดีโอการส่งลูกในลักษณะต่างๆนะคะ งานที่3สรุปความรู้จากวิดีโอการยิงประตูทักษะการยิงประตูนะคะ และงานสุดท้ายก็คืองานนี้นะคะให้สรุปความรู้จากวิดีโออันนี้เกี่ยวที่มันเกี่ยวกับการเล่นเป็นฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ